3 สิ่งนะครับที่เซลล์ไม่ควรโพสต์ในการทำงานนะครับ เซลล์ผมเนี่ยก็จะมีการให้ทำแพลตฟอร์มส่วนตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นFacebook TikTok นะครับ แต่ว่า 3 สิ่งนะที่ผมสอนน้องๆทุกคนเลยนะครับว่าไม่ควรโพสต์เลยนะครับ เพราะว่าถ้าโพสต์เนี่ย อาจจะถึงขั้นที่ผมเนี่ยพิจารณาให้ออกด้วย อันดับแรกเลยนะครับคือปัญหาครอบครัวครับทะเลาะกับผัวทะเลาะกับเมียเพื่อนโกงตังอะไรเนี่ยครับผมว่าเรื่องพวกนี้มันต้องเก็บไว้ในใจ เรื่องครอบครัวต้องไปคุยกันเองนะครับ ไม่ควรจะโพธนาให้คนอื่นรู้นะครับ รู้เพราะว่าการที่เราโพสต์ถึงปัญหาครอบครัวเนี่ยลูกค้าเนี่ยเขามองว่าเฮ้ยคุณอยู่ในสภาพที่พร้อมจะซื้อรถขายรถไหมนะครับบางทีลูกค้าเขาจะไม่กล้าทักไปนะครับ อันเนี้ยไม่ได้เลยนะครับ ปัญหาครอบครัวเนี่ยขอเลยบางทีทะเลาะกับแฟนมาแฟนซ้อม หรือจะไปซ้อมแฟนอะไรอย่าไปโพสต์นะครับ อันนี้อันตรายนะครับ ขอเลยนะครับ เรื่องที่2ครับกินเหล้าและทะเลาะวิวาท ถ้ากินสวยๆไปเที่ยวผับร้านอาหารนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ยกระดับตัวเอง แต่ถ้ากินแล้วตีกันหรือแบบกินแบบหัวลาน้ำนั่งกินทุกเย็นเอะอะกินกินกินอย่างเนี้ยลูกค้าเขาจะกลัวนะครับ กลัวว่าตอนเย็นจะมีปัญหานะทักไปแม่งเมาหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ควรนะครับ ผมเนี่ยก็ไม่ได้โพสต์การนั่งกินเหล้านานนะแต่ผมก็กินบ่อยๆนะทุกอาทิตย์แหละนะครับ ก็ไม่ควรจะโพสต์นะครับ แต่ถ้าไปงานถ่ายรูปติดแก้วเหล้าอะไรเงี้ยโอเค ไม่มีปัญหาคือเราไปงานเราดื่มเรื่องปกตินะครับ แต่การโพสต์ที่แบบวันนี้ไปซื้อหมูมาย่างกินอยู่ในบ้านเหงาอยากกินเหล้ากินคนเดียวหรือซื้อเบียร์3ขวดกลับบ้านกินอะไรเงี้ยบอกโอ้โหกินดับขนาดนั้นเลยเหรอนะครับ ไม่ควรโพสต์นะครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายเนี่ยอันนี้ถ้าเห็นเนี่ยถึงขั้นไล่ออกเลยนะครับ ก็คือการโพสต์นินทาลูกค้าโพสต์ด่าลูกค้าไม่ควร ไม่ว่าลูกค้าจะแย่เพียงไหนหรือเรื่องมากเพียงไหนเขาเอาเงินมาให้เราสินค้ารถเราเนี่ยมันหลักแสนเงินหลักแสนเขาไว้วางใจที่จะซื้อกับเราเอามาให้เราเนี่ยต่อให้เขาจะยังไงเซลล์ห้ามประจานเขาออกสื่อเก็บไว้ในใจหรือคุยกับเพื่อนได้เฮ้ยคนนี้ยากว่ะคนนี้มีปัญหาว่ะคนนี้เรื่องเยอะว่ะแต่ห้ามโพสต์ลงสื่อโซเชียลเด็ดขาดมันทำให้ภาพลักษณ์ขององค์กรเนี่ยแย่ไปเลยนะครับถือว่าไม่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ทางปัญญาทุกอย่างนะเซลล์ถ้ามี3สิ่งนี้นะผมนี่ถือพิจารณาออกแต่ถ้าข้อ3เนี่ยมีข้อเดียวเนี่ยผมก็แทบจะให้ออกเลยเพราะว่าผมมองว่าเฮ้ยเรื่องบางเรื่องเก็บไว้ในใจมีอะไรระบายกับเฮียได้ปรึกษากับหัวหน้าได้ผู้จัดการได้ไม่ควรโพสต์ต่อลูกค้าจะเป็นยังไงนะครับเราต้องแก้ไขโจทย์ที่ยากเราผ่านได้อนาคตเราเจอโจทย์ที่ยากกว่าเราก็ผ่านได้แต่ถ้าโจทย์นี้ไม่ยากโจทย์นี้นิดเดียวเราตัดสินใจไม่ขายลูกค้าก็ไปซื้อที่อื่นแค่นี้ก็ไม่ได้เลยนะครับอันนี้ผมจะสอนน้องๆเซลล์3คนเซลล์3ข้อนี้ว่าห้ามเลยนะครับปัจจุบันเนี่ยเรามี25สาขาทั่วประเทศมีเซลล์รวมกันที่จ่ายประกันสังคมนะประมาณ150ชีวิตแล้วนะครับรวมพนักงานอื่นๆเนี่ยเกือบ300คนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นองค์กรมันค่อนข้างใหญ่ เราก็จะบอกน้องๆเลยว่าเฮ้ยเราทำอะไรต้องมีสตินะครับแล้วก็มองภาพใหญ่เสมอมององค์กรก่อนนะครับก็3สิ่งนี้คุณลองดูนะครับลูกน้องเฮียหรือเซลล์คนอื่นก็ได้ถ้าคุณลองดูนะไม่โพสต์3เรื่องนี้นะงานคุณจะเยอะขึ้นตลอดนะครับโพสต์ปล่อยรถปล่อยรถลูกค้ามาซื้อรถลูกค้าเยอะรับรองขายดีแน่นอนนะครับฝากไว้นะครับ